ายหนึ่งรายหญิงหนึ่งราย สองรายรายการมาส่งรอพอเพชรเวช บาดเจ็บสองรายรายการมาส่งรอพอเพชรเวช เพื่อตรวจสอบรอสี่ส่วนรถจากยานยนต์จำนวนสองคัน แต่ต้นโตหนึ่งจุดตรวจดาวศูนย์ศูนย์กรุงเทพสิบเจ็ดศูนย์หก
สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นชาร์จแบตเตอรี่แบบ เหมือนโทรศัพท์นะครับตัวนี้นะครับของ Motorola จี ดี แปดแปดศูนย์ศูนย์ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มีสามสีด้วยกันนะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวผมหลีก่อนนะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับสีเขียว นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้สีเทาดำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับสีส้ม สวยทั้งสามสีนะครับนี่ครับสวยทั้งสามสี ให้ดูรอบๆก่อนนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ ตัวล็อกแบตเตอรี่จะเป็นน็อตสกรูหมุนนะครับโอ้ตัวนี้สุดยอดนะครับเวลาหล่นแล้วไม่แบตไม่หลุดนะครับตัวนี้รูปทรงก็พอดีมือนะครับสวยงามนะครับ มีหลายท่านถามมาว่าตัวนี้ ชาร์จแบบ ยู เอส บี ได้ไหมนะครับเป็นตัวนี้เป็นชาร์จ ยู เอส บี ได้นะครับท่านจะชาร์จแท่น ที่มากับเครื่องก็ได้หรือชาร์จแบบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้นะครับเป็นรูใหญ่นะครับเสียบตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองเสียบให้ดูนะครับเปิดขึ้นมานะครับตัวนี้นี่ครับ มันจะมีตัวนั้นอยู่นะครับพอเสียบมันจะไฟมันจะโชว์ตรงนี้นะครับอ่ะ อันนี้เป็นรูใหญ่นะครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเนี่ยเสียบสายโทรศัพท์นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับไฟมันก็จะโชว์ อ่าแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าง่ายสะดวกต่อการพกพาเวลาเดินทางนะครับอ่าท่านไม่ต้องใช้อ่าแท่นชาร์จนะครับอ่าใช้สายชาร์จของโทรศัพท์มือถือก็อ่าเสียบชาร์จได้เลยนะครับอ่านะครับง่าย สะดวกต่อการพกพาด้วยนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงชัดนุ่มนะครับอันนี้นะครับตามที่ท่านได้ฟังไปตามต้นคลิปนะครับไม่ผิดหวังนะครับ นี่ขนาดในที่อับสัญญาณนะครับ ยังชัดแจ๋วเลยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆนะครับผมได้ลงไปแล้วนะครับอย่างวิธีบันทึกช่อง วิธีสแกนนะครับวิธีบันทึกแบบเป็นชื่อนะครับท่านสามารถเข้าไปชมใน YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับสมมติว่าท่านจะบันทึกช่องนะครับท่านก็พิมพ์คำว่า วิธีบันทึกช่องรุ่น Motorola จี ดี แปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับหรือท่านจะ หาวิธีสแกนนะครับ ท่านก็พิมพ์ว่าวิธีสแกน รุ่น Motorola จี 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 ดี แปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เข้าไป search หาได้เลยนะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็มีหลายท่านถามมานะครับว่า ชาร์จ USB ได้ไหมนะครับก็คือสรุปตัวนี้นะครับ Motorola จี ดี แปดแปดศูนย์ศูนย์ ก็คือชาร์จแบบ USB ได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ